อ่าสวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมือน ความสนใจเฉพาะตัวนะครับ พอดีผม ก็เพิ่งเริ่มหัดดูพระนะครับ ก็เลย อยากทำ YouTube นะครับ เพื่อ เอ่อ เพื่อ ให้เพื่อนๆมาช่วยกันดูนะครับ เผื่อมี ตรงไหนแนะนำกันอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตรงไหนที่เป็นจุดสังเกตที่ผมดูพระนะครับ ก็ผมก็จะมาแนะนำกันนะครับ อ่าอย่างวันนี้นะครับผมก็ได้นำพระมา นี่ครับ เป็น เหรียญนะครับ หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ อ่าหลวงพ่อเต๋นะครับ วัดสามง่ามนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ พิมพ์นี้นะครับเป็นเขาเรียกว่า พิมพ์หน้าใหญ่นะครับ หรือว่าในวงการก็จะเรียกว่าพิมพ์แป๊ะยิ้มนะครับ นะ อ่า โดยรวมนะครับ รูปทรงโดยรวมนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ รูปวงรี นะ เหรียญรูปวงรีนะครับ แล้วก็ ก็จะเห็น นะครับ ด้านหน้านะครับ จะเขียนคำว่าคงนะครับ ด้านซ้าย แล้วก็คำว่าทองทางด้านขวา นะครับ ภาพรวมนะครับ อันนี้ก็จมูกยังสวยอยู่นะครับ เหรียญก็ ไม่ค่อย เหมือนไม่ได้ใช้งานนะครับ ยังไม่ค่อยมีรอยสึกเท่าไหร่ แล้วก็จะเห็นเส้นหน้าผากนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าตามหนังสือเลยเนี่ยก็จะมีบอกว่า มีสร้างนะครับ ก็มี เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อนวะ นะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทอง นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนี่มีทั้งแบบ ตอกโค้ดนะครับ และไม่ตอกโค้ด ถ้าตอกโค้ดนะครับ ถ้าตอกโค้ดนะ ก็จะมีการตอกโค้ดแถวบริเวณตรงนี้นะฮะ หรืออาจจะเลื่อมเลื่อมขึ้นมานิดหน่อย หรือว่าต่ำลงไปหน่อย ก็สามารถพบเห็นได้นะครับ โอเค <coughs> ทีนี้นะครับ หูเหรียญ นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับเดี๋ยวขอซูมเข้าไปนิดนึง หูเหรียญนะครับ โอเค ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เส้นนูนๆเนี่ยก็จะเยื้องไปทางซ้ายมือเรานิดหนึ่งนะครับ ซ้ายมือเรานิดหนึ่ง โอเค นะครับ ดวงตาหลวงพ่อนะครับ ก็จะเป็นวงกลมซ้อนกันสองวงอย่างนี้ นะฮะ เห็นชัดเจนครับ เส้น ของแท้นี่ก็จะดูคมๆเลย นะครับ ที่สันจมูกนะครับ ก็จะมีเส้นรอยแตก รอยแตกของพิมพ์นะครับ อันนี้เห็นชัดเจนนะครับ ที่ตรงหน้าผากนะครับ ตั้งแต่ขอบหางตาด้านซ้ายของ ของมือเรานะครับ หางตาของด้านขวาของหลวงพ่อเนี่ย ก็จะเป็นเส้นรอยแตกยาวขึ้นมานี้ทางนี้ นะครับ เป็นจุดที่สังเกตได้ชัดเจน ต่อมาตัวทอทหารก็เล็กกว่าตัวออ่าง นะครับ ตัวเหรียญนะครับ พื้นด้านหลังก็จะเรียบไม่บวมนะครับ พื้นก็จะไม่บวม เนาะ เส้นสายนะครับ เส้นคอ เส้น จีวรสังกตินะครับ ชัดเจน นะครับ โอเค ต่อมาเราพลิกมาดูด้านหลังก่อน เนาะ <coughs> ด้านหลังนะครับก็ มันจะมีเส้นนะครับ เส้นสายฝนนะครับ วิ่ง วิ่งลงมานะครับ ตรงนี้ ตรงตัวยันนะครับ แล้วก็มี เนี่ยครับ ถ้าพลิกเหรียญดูจะเห็นเป็นคมๆชัดๆเลยครับ ตรงออ่างนะครับ ตรงออ่างตรงนี้ นี่ ก็มีเส้นแตกนิดหนึ่ง นะฮะ ถ้าถ้าลงกล้องก็จะเห็นชัด เดี๋ยวผมลองซูมเข้าไป ใกล้ๆหน่อย น่าจะเห็นชัด อ่า เห็นไหมครับ ตัวอ่างนะครับ ก็จะมีเนี่ยฮะ เป็นเส้น เห็นไหม อย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้เห็นชัดไหมครับ โอเค นี่เป็นเส้นนี้ ใช้กล้องส่องดูก็จะเห็นนะครับ นะ แล้วก็ดูตัวหนังส่งหนังสือนะครับ ไม่บวมนะครับ คมคม เส้นสายดูคมๆนะครับ ต่อมานะครับมาดูที่ขอบตัดนะครับ ขอบตัดนี่ก็จะทำให้เราสังเกตง่ายขึ้นนะครับ ขอบตัดเนี่ยเขาตัดลงมา ปึ้งแล้วก็ จะเป็นเนื้อฉีก เนื้อฉีกนะครับ นี่จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ เป็นรอยตัดแล้วก็เป็นเนื้อฉีกนะครับ อ่าอันนี้อีกเหรียญหนึ่ง รูเจาะ รูเจาะก็เจาะ ลงไปปุ๊บ คมๆนะครับแล้วก็มีครีบ ครีบคมๆนะ ตรงนี้ มันจะไม่ไม่ สังเกตว่า ขอบหูก็จะเรียบๆ แล้วก็มีรอยเจาะมาเป็นครีบคมๆ อันนี้องค์ที่หนึ่ง เดี๋ยวลองดูองค์ที่สองมีเหมือนกันไหม นะผมลองซูมเข้าไปใกล้ จะได้สังเกตไปพร้อมๆกัน โอเค นี่ฮะ โอเคเอาที่หูก่อนเนาะเยื้องเยื้องไปทางด้านซ้ายมือเราเนาะทางนี้ปุ๊บ นะครับ เส้นที่หน้าผากนะครับจากหางตาเนี่ยเห็นไหม เส้นนี้เนาะ จากหางตาวิ่งขึ้นมาก็จะมีเส้นหนึ่ง ที่สันจมูกก็จะมี เส้นแตกของบล็อกนะครับสันจมูกตรงนี้ นะสังคติ จีวรคมๆนะครับเส้นคอคมๆเนาะ จริงๆถ้าองค์สวยๆในตรงนี้จะไม่แตกนะครับอันนี้เป็นรอยแตก ถ้าองค์ที่สมบูรณ์สมบูรณ์ก็คือจะปิดสนิทนะครับ โอเค ตรงตาคมๆชัดๆนะครับสองชั้น นะครับสองวง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นรอยนี้ไหม แตก เส้นนี้ ที่สันจมูกสังเกตง่ายๆนะครับ โอเค ทีนี้รอยตัด อ่าเห็นไหม รอยตัดจะเป็นรอยเฉือนลงมานะครับแล้วก็เป็นรอยฉีก นี่รอยฉีกนี่ เนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับ อ่า รอบองค์เลยครับ อืม <coughs> ต่อมาไหนลองมาดูตัวนี้ครับออ่างเห็นไหม อ๋อ ใกล้ๆแสงนี่ออ่างเห็นไหมเป็นเส้น เปิบวิ่งขึ้นมาจนถึงประมาณนี้ออ่าง ตรงนี้ก็จะมีเส้น จากตัวต่อเต่าวิ่งลงมาตรงๆเลยนะ นี่ ต่อเต่าวิ่งลงมาตรงๆนี่ สองเหรียญเหมือนกันเลย นะครับ ทีนี้มาดู ลองเอาสองเหรียญมาเทียบกันรอยตัดเนาะ มันจะมีจุดที่ ตัดออกมาแล้ว ใกล้เคียงกัน นะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปอีกหน่อย จะได้ชัดๆ ภาพแตก <coughs> อ่ะไม่เป็นไร นี่ก็จะ เห็นไหม นะครับผม โอเค นี่นะฮะรอยตัด ถ้าเรามาเทียบดู นะครับ สองอัน นี่จะมีจุดที่เหมือนกันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะอันนี้หน้าองค์พระนะ เยื้องลงมาตรง ตรงนี้ ประมาณ ห้าโมงครึ่ง นี่ ให้ดูชัดๆ อืม เห็นไหมร่องรอยตัดนี่อันนี้ เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ นี่ เลื่อนลงมาอีกหน่อยนึง เป็นร่องเหมือนกัน อ่า อันนี้จุดที่ผมสังเกตนะ ถ้ามีจุดไหนที่เป็นจุดสังเกตอีก บอกกันมาได้นะครับทางคอมเมนต์นะครับใน YouTube ก็เราจะได้ เช่าหากันได้อย่างถูกต้องนะผมก็เพิ่งเล่นนะพระ แต่ก็เอามาแชร์ประสบการณ์แบ่งปันกันนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนที่เป็นเซียนก็ช่วยแนะนำหน่อยนะครับจะได้ จะได้ ดูได้อย่างถูกต้องนะครับพอดีผมก็ ชอบครับชอบหลวงพ่อเต๋นะครับ ก็เลยเอามา ทำ ทำวิดีโอเก็บไว้นะครับแล้วก็ แชร์ให้เพื่อนๆมือใหม่ดูเหมือนกันผมก็มือใหม่ นะครับจะได้ ช่วยกันดู เป็นจะได้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ โอเค นี่ฮะสังเกต รอยตัดเนาะ ใกล้เคียงกันเลยเห็นไหมฮะ ทางนี้นะฮะจะเป็น ร่องนะครับ เนี่ยเป็นร่อง เหมือนกันเลย นะ โอเค ก็ ทีนี้เรื่องความสวยก็ต้องดูกันแล้วครับว่า เราจะหาได้ แบบไหนนะครับ จมูก สึกไหม มีรอยสึกมีรอยใช้เยอะ ขนาดไหนนะครับอย่างองค์ซ้ายมือเนี่ยที่มีห่วงนะครับก็ จมูกสึกไปหน่อยนะครับ องค์ขวามือนี่ยังไม่สึกนะฮะ ยังสวยๆอยู่ ยันด้านหลังล้มไหม นะฮะ ส่วนผิวก็ ดู สวยๆครับ นี่เนาะ รูเจาะ ให้ดู เนี่ยรูเจาะ เนี่ยคมๆเลย คีบคมๆเลยเห็นไหมฮะ ขอบนี้ก็มีคีบ คมๆนะครับแล้วก็ ข้างในเส้นขอบตรงนี้ก็จะเป็นรัศมี รัศมีเห็นไหม นี่ประมาณนี้ <coughs> ตัวหนังสือคมๆนะครับ ดูเหรียญไม่บวม ความหนา ใกล้เคียง ส่วน ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับ มีจุดสังเกตตรงไหนก็ รบกวน ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ ถ้ามีตรงไหนแนะนำก็สามารถแนะนำติชมได้ทางคอมเมนต์เลยนะครับ ก็จะพยายาม ถ้าไปเจอพระองค์ไหนมาใหม่ๆอะไรเงี้ยก็จะมา รีวิวนะครับ ไม่ใช่รีวิวสิ เอามาแบ่งปันกันชมนะครับ <coughs> ส่วน หลวงพ่อเต๋ที่ รุ่นรุ่นนี้ก็ เขาว่ากันว่าเนาะก็ พุทธคุณก็ช่วยแบบ เรื่อง ค้าขายนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยด้วย เนาะก็ถือว่าเป็น พระเกจิองค์หนึ่งนะครับในยุคนั้น นะครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง นะครับ แล้วก็ ท่านก็ มีวิชาคมแก่งกล้านะครับ ก็ ถ้าใครสนใจนะครับก็ สามารถเช่าหามานะครับ บูชากันได้นะฮะ ตอนนี้ก็ราคา อืมไม่เท่าไหร่นะครับ สวยๆเลย เนาะ โอเค ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่รับชมก็ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ผมจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็อาจจะ เพิ่งเริ่มต้นนะครับ เพิ่งเริ่มลองทำ YouTube ก็อาจจะ เสียงเสริงอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ก็พยายามเต็มที่ที่สุดนะฮะ ก็จะค่อยๆพัฒนาต่อไปนะครับ เพื่อนๆก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ